สวัสดีครับ ผมเฉลียวคนบ้านนอกครับผม วันนี้นะครับออกมาเลาะหารังผึ้งนิ่มนะครับผม ป่ายูคานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไป หาด้วยกันครับ ไปครับ ครับป่ายูคาก็ รอยเขาไถไปนะครับ ต้นหญ้านะครับ ต้นหญ้าจะมีขึ้นนะครับผม ถ้ามีก็น้ำหวานก็จะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ต้นยูคานะครับกำลังจะเป็นดอกนะครับ น่าจะประมาณสัก เดือนมีนานะครับ น้ำผึ้งนะครับจะดีนะครับ เพราะว่าต้นยูคานะครับ เริ่มมีดอกแล้วครับ ดอกตูมนะครับ นี่ครับผม ยังตูมอยู่นะครับ ถ้าดอกยูคาบานนะครับผึ้งก็จะมาอาศัยอยู่นะครับ ตาม ป่ายูคานะครับ น้ำหวานก็จะดีนะครับผม ตามที่ผมเคยหานะครับ เจอแล้วครับผม นี่ครับ รังเล็กครับผม นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหวานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลอง ดูครับผม มีไหมน้ำหวาน โอ้ มีครับ แต่ว่ามีไม่เยอะครับผม เอาครับผม ตัวอ่อนสวยนะครับ ครับ ได้ตัวอ่อนนะครับน้ำหวานมีแค่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าดอกไม้มันยังไม่บานนะครับป่านี้นะครับ เอาครับ ตัวอ่อนนะครับเอาไปกินนะครับผม เพราะว่าน้ำหวานที่บ้านก็พอมีนะครับก็เอาไปกินกับน้ำหวานนะครับ อยากถ้าจะให้อร่อยนะครับ แช่ตู้เย็นนะครับผม จะออกมากรอบนะครับนุ่มหวานนะครับผมนะครับ แช่ตู้เย็นแล้วก็ เอามากินนะครับอร่อยนะครับผมลองทำดูนะครับสำหรับท่านที่ชอบกินรังผึ้งมิ่มนะครับผม ครับไปหาต่อครับผม ครับก็เดินมาไม่ไกลนะครับ เจออีกครับผม ครับถ้าสังเกตไม่ดีนะครับจะมองไม่เห็นนะครับ ครับ ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหวานหรือเปล่านะครับ มาเอากันเลยครับ เอ้า หลังร่วงเลยครับ อ่ะไม่มีน้ำหวานนะครับ นี่ปล่อยครับผม เอาแต่รังนะครับ นี่ครับรังตัวอ่อนสวยครับผม ครับ สองรังนะครับ ครับผม หัวน้ำหวานนะครับไม่มีน้ำนะครับ ปล่อยไว้ครับ ครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเอา อีกรังหนึ่งนะครับอยู่ด้านในนะครับเป็นรังที่ผมเจอไว้ประมาณสัก น่าจะ5 วันนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ ไปครับผม นี่ครับผม รังที่ผมเจอนะครับ นี่ครับ ครับรังนี้นะครับน้ำหวานมีนะครับ สวยครับผม นี่ครับน้ำหวานครับ เกือบเต็มนะครับ ไปต่อครับผม ครับเมื่อกี้ผมก็ออกมาจากป่ายูคานะครับ แล้วก็มาเลาะหาตาม ข้างถนนนะครับ ไม่มีครับผม เดินมาตั้งไกลนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็ติดตามกันนะครับผม วันนี้ได้แค่3ลังนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ